จีโน่ครับ
ค่ะ
จีโน่ได้ส่วนไหนมาครับเนื้อ
สันในค่ะ วันนี้ก็เลยคิดว่าทำเป็น beef stroganoff ค่ะ
แล้ว beef stroganoff ที่คุณรู้จักวิธีการทำมันหมดเลยใช่ไหมใครสอนคุณ
สามีค่ะ
คุณมีสามีด้วยเหรอ
มีมีค่ะ ก็จริงสามีเป็นเชฟค่ะ
สามีคุณอายไหมว่าคุณมารายการนี้
เขาภูมิใจมากนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะแบบปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อทำได้ไม่เก่งเท่าคนอื่น แต่เขาก็ภูมิใจค่ะ
งั้นขอให้โชคดีคุณต้องทำให้เขาภูมิใจให้ได้นะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ ถ้าตอนนี้เขานั่งอยู่ตรงนี้นะคะ ก็บอกโอ้ย darling แบบ I love you so much
จีโน่ค่ะ
จริงเหรอ ถึงคุณแม่จะหุงข้าวดิบ แต่ตอนนี้อาหารฝรั่งคุณแม่เป็นดาวแล้วนะคะ
จีโน่ครับ ตอนที่เปิดกล่องขึ้นมาเนี่ย เราคิดว่าวัตถุดิบของเราเนี่ยคืออะไรครับ
คิดว่าเป็นตัวเดียวอันเดียวของวัวค่ะ ก็ไม่ไม่แน่ใจแต่มันแดงๆเหมือนกันนะคะ
เนื้อสันในเนี่ยทำได้สุกพอดี รวมทั้งฟักทองทำออกมาได้เนียนมาก แล้วก็รสชาติดีเข้มข้นนะครับ ไม่ว่าจะทั้งซอส ไม่ว่าจะเป็นผักที่เราเสิร์ฟคู่มาด้วย สามอย่างเนี่ยเข้าด้วยกันได้ดี เชฟคิดว่าสามีคงไม่ได้แค่ภูมิใจหรอกครับ แต่ว่าถ้าคุณกลับไปวันนี้เนี่ยสามีคงตบรางวัลให้คุณแน่
โอ้ย ขอบคุณค่ะ ฉันไม่เชื่อ
Heliconia H Group.